สวัสดีทักทายตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกๆคน ก็วันนี้ มีงานเช้าเนาะพา เจ้านายไปหาหมอครับเพื่อนๆออกจากบ้านแต่เช้าครับวันนี้6 โมง 6 โมงนี่ <laughs> ถามว่าเช้าไหมคือปกติถ้าคนทำงานเช้าๆก็6 โมงก็จะเป็น เวลาออกไปทำงานปกติเนาะเพราะว่าถ้าขับรถไปนี่บางคนนี่ <laughs> อาจจะต้องออกไปตั้งแต่ตี 5ตี 5:30อะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าออกสายรถมันก็ติดเนาะ แต่ผมก็ออกเวลานี้ ปักหมุดไปบ้านเจ้านายก็ประมาณ 20 กว่านาทีครับเพื่อนดูจาก Google Map เนาะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรยังไง ก็ ใช้เวลาเดินทางไม่นานสักเท่าไหร่ เพราะว่าแถวบ้านผมก็ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับเพื่อนเช้าๆก็ จะไปติดก็ไปติดแถวๆตรงซอย ที่จะทะลุไปสาย2ครับ ตรงนั้นก็จะไปติด นิดนึงครับเพื่อนติดระหว่าง รถเลี้ยวไฟแดงก็จะติดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ติดหนักมากเท่าไหร่ 6 โมง โมงนี้ก็ยังมืดอยู่เลยครับ <laughs> อากาศหน้าหนาวแล้วมี แบบ ก็ยังแบบยังมีฝนมีอะไรอยู่ครับก็ไม่รู้ว่าหนาว หน้าหนาวหรือหน้าหนาวจริงหรือเปล่าหรือว่ายังหน้าฝนอยู่ ยังมีฝนตกทุกวันอยู่เนาะนี่ก็ ตอนเย็นก็จะออกไป วิ่งรถเหมือนเดิมครับเพื่อนวันนี้ก็ขับรถมานะตอนเย็น วันจันทร์ก็จะลองไปวิ่ง หารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆเนาะช่วงเลิกงาน เพราะช่วงนี้ไม่มี OT ก็ ต้องไปวิ่งรถบ่อยหน่อยเมื่อวันก่อนก็ไปวิ่งมาครับเพื่อนแต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อคลิปลงนะก็เดี๋ยวขอ เวลา สักครู่ <laughs> พอดีว่าช่วงนี้ <laughs> งานเยอะแล้วก็เมื่อวานวันหยุดก็พาลูกไปเที่ยวที่ ห้างมาเนาะไปเดินซื้อของอะไรมา ก็สวัสดีทักทายยามเช้าอีกรอบครับเพื่อนๆ เช้าเดี๋ยว ต้องเอารถไปจอด บ้านหลังใหม่นะครับเพื่อนเพราะว่า ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะ <laughs> หลังนู้นไม่มีที่จอดนะต้องเอาไปจอด ที่หลังใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเดินไป เจ้านายนัดไว้7 โมงครับเพื่อน <laughs> 7 โมงก็มาตรงเวลาเป๊ะเลย <laughs> จริงๆควรจะมาก่อนนะครับไม่ต้องทำนิสัยเหมือนผมนะครับเพื่อน <laughs> แต่ว่าผมก็เคลียร์รถเคลียร์อะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน โอเคก็ถึง บ้านหลังใหม่เจ้านายแล้วเดี๋ยว ประตูแล้วก็เอารถไปจอด ไอ้ผึ้งก็ มาอยู่ตรงนี้เลยผึ้ง กำลังเดินไปเพื่อนๆเนาะ อากาศสดชื่นเลยครับเย็นสบายเลยโอ้โหวิวสวยจังเลย เช้าๆ <laughs> ช่างยังไม่เข้ามานะเดินอยู่คนเดียว เมื่อคืนก็คืนก่อนก็ <laughs> มืด วันนี้ก็เช้า แต่ก็ไม่ได้เช้ามากนะครับผมก็ประมาณ 6:30กันนะ เดี๋ยวรีบเดินไปบ้านเจ้านายครับ นี่ก็ ไปเพื่อนๆ <laughs> ออกเที่ยวกัน <laughs> ออกเที่ยวไปรับ อะไรล่ะครับญาติเจ้านายครับที่นครปฐม <laughs> เจ้านายเพิ่งไลน์มาบอกเมื่อกี้พอดีเพิ่งกลับมาเนาะเอารถไป เช็คลมยางมาครับเจ้านายบอกว่าลมยางมันแข็งนะแต่ว่าตู้โฟล์กมันก็ <laughs> มันแข็งครับเพื่อนๆมันสะเทือนนะ ผมก็ลดลงมาแบบสุดๆนะแล้วก็โทรไป ถามพวกน้องๆที่เขาขับรถตู้โฟล์ก ด้วยกันอยู่เนาะก็บอกว่าพี่ลดลงมาเหลือสัก30 33ก็เดี๋ยวไปทำตามที่น้องบอกครับเพราะว่า <laughs> โทรไปถามช่างศูนย์ก็บอกว่าให้ลดลงมาตามสเปคนี้แต่ว่าก็ยังเวลาขับแล้วก็ยังรู้สึกแบบ กระด้างเหมือนเดิมครับเพื่อน ตอนนี้ก็ ต้องเอาไปลดตามสเปคที่น้องคนขับด้วยกันบอกมาก่อนเนาะเพราะว่าบางที คนที่ขับเขาก็จะรู้ดี <laughs> แต่เรานี่แต่ก่อนนี่ขับให้น้องผู้ชายที่เป็นวัยรุ่นเขาก็คงแบบ วัยรุ่นก็คงแบบไม่ค่อยรู้จักแบบ สะเทือนนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรครับแต่พอขับให้เจ้านายสูงอายุก็ต้อง นิ่มนวลหน่อยเนาะ <laughs> ก็โอเคตอนนี้กำลังออกจากบ้านครับเพื่อนออกจากบ้านเจ้านายนะเดี๋ยวไปรับคนที่ แถวพระราชวังสนามจันทร์เนาะนครปฐม ก็ ถือเป็นการ <laughs> ท่องเที่ยวไปในตัวครับเพื่อน <laughs> เมื่อเช้าก็พาเจ้านายไปหาหมอมานะวันนี้ตอนแรกก็ตอนบ่าย คิดว่าไม่มีงานเขาจะไปซื้อของกับน้องเลขาเพราะเมื่อกี้น้องเลขาก็ ถามอยู่ว่าออกไปไหนหรือเปล่าพอดีว่าเจ้านายเพิ่งสั่งงานมาเนาะ ก็โอเคครับ ระหว่างทางที่ ขับรถไปรับ ญาติเจ้านายนะครับเพื่อนวันนี้ก็ จะมาแนะนำเพิ่มเติม เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อน สำหรับเพื่อนคนไหนที่ เคยขับรถ ส่งของมาก่อนหรือว่า ขับรถ ขับรถมาก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วอยากจะมาขับรถให้ผู้บริหารเนาะแล้วก็ กลัวแบบว่าเอ๊ะขับรถให้เจ้านายแล้ว มันจะขับยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำทริคเล็กน้อยเนาะคือขับรถ เจ้านายนี่หลักๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเพื่อนก็แค่อาจจะขับตามสไตล์เจ้านาย <laughs> เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน ว่าขับตามสไตล์เจ้านายเนาะไม่ใช่ขับตามสไตล์เราสไตล์เราขับรถแบบไหนเนี่ยเราอาจจะต้อง กองมันไว้ก่อนแล้วก็มาขับรถตามสไตล์เจ้านาย เราต้องรู้ว่าเจ้านายเราเนี่ยเป็นคนลักษณะแบบไหน ถ้าเป็นเจ้านายสูงอายุเนี่ยเราก็อาจจะต้องขับรถให้มัน เน้นความปลอดภัยเนาะช้า ช้าแล้วก็พยายามขับรถก็ อย่าจี้คันหน้ามากเผื่อระยะเบรกไว้หน่อยเพราะว่า บางทีการขับรถให้เจ้านายสูงอายุเนี่ยเราอาจจะต้องเบรกแบบ ค่อยๆเบรกกันเพื่อนเหมือนการเลียเบรกนิดนึงเนาะเพื่อให้มัน มีความนิ่มนวลแล้วก็เจ้านาย จะได้ไม่เมารถนะ <laughs> เจ้านายนั่งแล้วเมารถนี่ <laughs> ไม่ไหวนะ <laughs> ก็แบบ นั่นแหละครับก็คือพยายามขับช้าๆแต่ว่าก็ไม่ได้ช้าแบบ ขนาดนั้นนะครับก็เอาตามที่ดูตามความเหมาะสมแล้วกันเนาะตามสภาพถนน แล้วก็ ถ้าขับให้เจ้านายที่แบบว่าเจ้านายสายออฟฟิศหรือว่าเจ้านายที่สายทำงานก็อาจจะต้องมีความเร่งรีบสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ศึกษาเส้นทางแล้วก็ มันศึกษาเส้นทางเยอะๆครับเพื่อนทางหนีทีไล่ไว้เยอะเพราะว่าถ้าเจ้านายสายออฟฟิศนี่ก็จะมีการประชุมมีออกนู่นออกนี่บ่อยๆเนาะ แล้วก็เจ้านายสายออฟฟิศนี่บางทีก็อาจจะต้องขับรถแบบ อาจจะต้องทำเวลานิดนึงอาจจะต้องผาดโผนบ้างอาจจะต้องใช้ เทคนิคเล็กน้อยหรืออะไรหลายๆอย่างมา ก็คือ ดูตามสไตล์เจ้านายเป็นหลักเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นเจ้านายแบบ ที่ น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ <laughs> เจ้านาย ที่บอกทางเราเองถ้าแบบนั้นก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็เอาตามที่เจ้านายบอกแล้วกันครับก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายแต่ว่าหลักๆในการขับรถให้เจ้านายเลยก็คือเราก็ ผมก็ดูเอาตามสไตล์เจ้านายแล้วกันนะ เผื่อแบบว่าคนไหนแบบว่า เคยขับแบบสไตล์ตัวเองมาก่อนแล้วก็พอมาขับรถให้เจ้านายแล้วแบบเอ๊ะมันจะเกรงมันจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองฝึกไปเรื่อยๆครับเพื่อนเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเคยชินครับแรกๆผมก็ ขับรถสไตล์ผมก็จะแบบว่า อาจจะมีอันนี้บ้างนิดหน่อยตอนสไตล์สมัยแต่ก่อนขับรถส่งของก็จะหามๆหน่อยพอมาขับรถให้เจ้านายก็จะ ลดลงมานิดนึงครับเพื่อนๆก็ <laughs> ลด speed ลงมาหน่อยอย่างเงี้ยอาจ จะห่ามมากไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยก็ขับเอาตาม step ของเจ้านายเนาะ ก็เป็น trick เล็กน้อยครับเพื่อนก็ลองเอาไปลองไปฝึกทำกันดูครับอาจจะขัดใจตัวเองบ้าง <laughs> แต่ว่าถ้ามาทำงานสายอาชีพนี้ก็ต้อง ทำให้ได้ครับผม เข้าเขตนครปฐมแล้วครับเพื่อน <laughs> แต่จะว่าไปจริงๆมันก็ นครปฐมมาตั้งแต่ศาลายาก็เป็นนครปฐมแล้วนะเพื่อนบ้านผมก็นครปฐม <laughs> จากบ้านเจ้านายผมมาตรงนี้ก็ประมาณ 40-50 กิโลน่าจะได้อย่างมั้งเมื่อกี้ที่ผมเปิด GPS มา 50 กิโลก็ พอๆกับไปสนามบินนะครับเพื่อน แต่ว่าวิ่งออกมาต่างจังหวัดก็ไวกว่าครับเพราะรถไม่ติดนะ <laughs> แต่ว่าถ้าช่วงเย็นๆก็ติดอยู่แต่ถนนเส้นนี้แต่ก็ไม่ได้ติดแบบ ไม่ได้ติดโหดมากเท่าไหร่ครับไม่เหมือนเส้นราชพฤกษ์ถ้าเส้นนั้นนี่ติดแบบ <laughs> หน้ามืดเลยเหมือนกัน ออกมาต่างจังหวัดก็ชอบครับเพื่อนสบายหูสบายตาเนาะ ผมนี่ถ้าได้แบบ เจ้านายใช้ไปต่างจังหวัดเนี่ยผมชอบชอบ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่า เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบนะขับรถไปต่างจังหวัดแต่ผมนี่อยากขับรถไปต่างจังหวัดมากเลยครับแต่ว่า เจ้านายผมก็ไม่ค่อยไปต่างจังหวัดนะส่วนมากตั้งแต่ขับให้เจ้านายมานี่ ได้ไปต่าง รวมๆแล้วที่ขับให้เจ้านายมาทั้งหมด4คนนะครับที่จำได้ว่า4คนเนาะที่ได้ไปต่างจังหวัดเลยก็ไกลสุดก็น่าจะไปที่โคราชนะครับเพื่อนเขาใหญ่ครับขับให้เจ้านายญี่ปุ่นเนาะ น่าจะเป็นการขับรถที่ไปต่างจังหวัดที่ไกลที่สุดแล้ว ก็คือไปที่เขาใหญ่ นั่นแหละครับเพื่อนแล้วก็ไปก็ไม่ได้ค้างคืนนะครับไปแล้วก็กลับ ไปส่งเจ้านายเสร็จแล้วก็กลับ คือตั้งแต่ขับรถเจ้านายมาเนี่ยไม่เคย <laughs> นอนค้างคืนเลยครับอ๋อมีอยู่รอบหนึ่งครับเพื่อนๆรอบเดียวก็คือ ไปชลบุรีเนาะไปชลบุรีได้นอนค้างคืนอยู่ <laughs> ครั้งเดียวครับที่เหลือก็ไม่เคยนอนค้างคืนเลยส่วนมากก็จะไปส่งแล้วก็กลับ แล้วก็ ไปที่ไหนครับเพื่อนๆแล้วก็แถวเมืองกาญมั้งครับส่วนมากก็ไปเมืองกาญก็ไป2รอบ ไปกาญจนบุรีเนาะแล้วก็ ที่ไหนอะ ระยองแต่ระยองส่วนมากก็ ไปนิคมอุตสาหกรรมครับก็ไม่ได้ไปแถวนั้นก็ส่วนมากถ้าไประยองชลบุรีก็ขับให้เจ้านายญี่ปุ่นก็จะไป นิคมอุตสาหกรรมนะ ไปแล้วก็ ขับรถแล้วก็เพลินตาดี ก็ตอนนี้อยู่แถวนครชัยศรีครับเพื่อนก็ จากแมปก็ประมาณ15กิโลครับน่าจะแถว จุดที่ให้ไปรับน่าจะอยู่แถวคอนโดพระราชวังสนามจันทร์นะครับเห็นว่าอย่างนั้นเนาะ ก็ ใช้เวลาไม่นานครับเพื่อนออกจากบ้านเจ้านายมาแป๊บเดียว ก็ใกล้จะถึงแล้วครับผม ฝนตกครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ เมื่อกี้เจ้านายเก่าโทรมาครับบอกว่า <laughs> วันนี้ให้ไปรับตอนประมาณ3 ทุ่มเนาะเครื่องลงแกก็บอกผมไว้ ล่วงหน้าแล้วเหรอเพื่อนๆแล้วผมมาลืม แล้วก็ <laughs> วันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไปวิ่งรถดีนะแกโทรมาก่อน <laughs> ลืมไปเลยลืมสนิทไปเลยว่า แกนัดไว้ว่าให้ไปรับวันนี้เนาะที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ ไม่ได้นี่ไว้ด้วยไม่ได้จดไว้ด้วย ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเพราะว่า คือไปรับแกก็ดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่ต้องเอาไปวิ่งงานก็ไม่เหนื่อย ตกถนนลื่นนะครับเพื่อน ก็ค่อยขับ รถเยอะมากครับวันนี้ แต่จริงๆเส้นนี้ก็รถเยอะทุกวันเลยครับ <laughs> ไม่ว่าจะมา วันธรรมดาวันหยุดก็รถเยอะ เพราะว่าเส้นนี้มันก็มุ่งหน้าไป เมืองกาญเนาะออกไปเมืองกาญออกไปราชบุรีแล้วก็ไปเพชรบุรีได้เนาะ ก็ออกไปได้หลายจังหวัดนะไปสุพรรณก็ได้เนาะ ก็เส้นนี้ผมก็วิ่งวิ่งบ่อยเพราะว่า เวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวราชบุรีไป เที่ยวเมืองกาญหรือว่าไปเที่ยวเพชรบุรีบางที ก็หลบใช้เส้นนี้นะไม่วิ่งไปเส้นพระราม2เนี่ย ถนนก็ขับง่ายขับสบายนะเพื่อนสี่เลน ถึงแม้ว่ารถจะเยอะแต่ก็ขับสบายๆครับ โอ้ตกหนักเลยครับเพื่อนๆ ที่มา จากนู่นไม่มีฝนเลย ที่นี่โอ้ กระหน่ำ summer sale เลย ไม่รู้ว่าที่คอนโดมี drop off หรือเปล่า <laughs> ในรถไม่แน่ใจว่าที่หลังของเจ้านายมีร่มหรือเปล่า ไม่ได้เช็คดูเหมือนกัน น่าจะใกล้ถึงแล้วเพื่อนอีก2 นาที600 เมตร โอ้แถวองค์พระปฐมเลยครับเอ๊ะใช่ป่ะเนี่ย ข้างหน้าผมนี่องค์พระหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นั้นเพื่อน ไม่รู้เพื่อนมองเห็นหรือเปล่าครับด้านตรงไปก็เป็นองค์พระเนาะ แต่นี้เหมือนผมเคยพาเจ้านายญี่ปุ่นมาพักนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่โรงแรมเดียวกันหรือเปล่า น่าจะเป็นโรงแรมใหญ่ เป็นโรงแรมหรือเป็นคอนโดนี่ เดี๋ยวค่อยโทรหาลูกค้าก่อนเนาะโทรหา ญาติเจ้านายให้เบอร์มาแล้วก็ ต้องไปจอดตรงไหนวะเนี่ย จอดตรงไหนได้วะ ส่งได้หรือเปล่า
ตึกไหนลูกพี่
ยังไม่รู้เลยพี่เดี๋ยวโทรหาเขาก่อน
อ่ะเดี๋ยวหลบชิดริมนี้ก่อนก็ได้
ขอหลบฝนก่อน
ได้ได้ได้
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
ถึงแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้มารับจ็อบ <laughs> ไปรับเจ้านายคนเก่าที่สนามบินนะ บ้านพี่อ้ำ ครับผมขอบคุณครับ ไม่ได้มานานแล้วพี่รปภจำไม่ได้ เดี๋ยวไปเอารถที่บ้านเจ้านายนะครับ เอารถเรามาจอดไว้ก่อนนะแล้วก็ ยังไม่ได้ดูเลยครับเพื่อนว่าไปรับที่ ดอนเมืองหรือว่าไปรับที่สุวรรณภูมิเนาะยังไม่ได้ ดูไลน์เลย <laughs> แต่แกบอกว่าเครื่องลงประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะก็ทันอยู่ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าเอง โอเค จอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวไป เอารถกันครับ โอเคก็ เรียบร้อยครับเพื่อนเมื่อกี้เช็คเวลาก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะไปรับที่สุวรรณภูมิ <laughs> พอดีแกไม่ได้รีดไอ้นี่มาให้บอกแต่ว่าเวลาลงแล้วก็ลืมถามว่าไปรับที่ไหน <laughs> ก็เลยโทรไปถามหลานเข้ามาเขาบอกไปรับที่สุวรรณภูมิ ก็โอเคเดี๋ยวออกจากบ้านเจ้านายครับผม ก็ มาถึงสนามบินได้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อนแล้วก็มาจอดรอเจ้านายอยู่ที่ปั๊ม บางจากนะครับเพื่อน <laughs> ปั๊มเดิมไม่ว่าจะขับแท็กซี่เอ้ยไม่ว่าจะขับแก๊ปหรือว่า จะขับ รถมารับเจ้านายส่วนมากก็ชอบมาจอดที่ปั๊มนี้นะเพราะว่า มันสะดวกสบายเนาะหาของกินแต่ว่า จอดก็ <laughs> พยายามจะจอดนานเกินนะครับเดี๋ยวเขาล็อกล้อเอา <laughs> ผมก็จอด ไม่นานเท่าไหร่หรอกเพื่อนแล้วก็จอดดูก่อนครับแล้วก็ ระหว่างที่รอเจ้านายก็พอดีว่า มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกเนาะว่า ถ้าสมมติว่าใครแบบ อยากจอดสบายๆจอดรอนานๆก็แนะนำให้ไปจอดที่ลานจอดจักรยานเนาะ ก็น่าจะออกไปทางถนนอ่อนนุชนะครับผมแล้วก็มันจะมี เป็นสนามปั่นจักรยานหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าตรงนั้นก็ที่กว้างขวางครับสะดวกสบายแล้วก็ ไม่เสียค่าจอดรถด้วยนะครับเพื่อนที่ผมจำได้เนาะผมเคยไปส่งเจ้านายอยู่รอบหนึ่งไปทำอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้ละ แต่ว่าตรงนั้นก็กว้างขวางครับจอดสะดวกสบายแต่ว่ามันก็จะขับรถไปไกลหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็เจ้านายยังไม่ตามครับเพราะว่า เห็นบอกว่าเครื่องลงประมาณ สองทุ่มครึ่งเนาะก็ไม่รู้ว่าดีเลย์หรือเปล่า ก็สองทุ่มครึ่งกว่าจะโหลดกระเป๋าอะไรเสร็จก็น่าจะราวๆสักสามทุ่มครับเพื่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็นั่งรอเจ้านายอยู่ครับ จบงานเรียบร้อยครับเพื่อนๆ รับจ็อบ รับเจ้านายสนามบินเจ้านายคนเก่านะเพื่อน เจ้านายให้มา300นะ <laughs> แกก็ให้ประมาณนี้แหละเพื่อน ถ้าไปงานไปอะไรก็ให้อยู่ประมาณ300 400 500 <laughs> แล้วแต่ว่า เราก็ ไม่ได้อะไรมากมายครับไม่ได้คิดเป็นเวลาเป็นอะไรขนาดนั้นก็ถือเป็นเจ้านายคนเก่าเรานะก็เคย มีแบบ เขาเรียกอะไรครับเพื่อนเหมือนแบบเคยมี ความสัมพันธ์ดีๆต่อกันเนาะ <laughs> เวลาแกเรียกใช้อะไรเงี้ยถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะมา ให้แกตลอด